กำลังจะไปโนบุริเบสึ
ตอนนี้ก็อยู่ที่หุบเขาโมโนริเบสึเป็นเมืองน้ำพุร้อนค่ะ
หนึ่งสอง
優しい雨の祇園町
อุ้ย
อุ้ย
สวยสวยสวย
สวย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 
สวยนะหนึ่งสอง
あなたの姿あれは初めての恋
ดอกจานไฟ
見つめ合う見つめ合う瞳あなたと二人おぼろ月夜の清水で初めて
สดชื่นมากเลยค่ะหุบเขาโนบุริบุสึ หุบเขานรกนะคะเดี๋ยวคืนนี้ได้ไปแช่ออนเซ็นนะ ไปด้วยกันนะคะ
หนึ่งสอง
ไปยิ้มกล้องไหนดีอะ สวยมากเลยนะอากาศเย็นสบายค่ะ เดี๋ยวไปออนเซ็นกันนะคะ
อากาศเย็นสบายมาก
桜散る散る
เย็นนี้ที่หุบเขาโจซังเคค่ะ สะพานแขวนฟูตามิเป็นสัญลักษณ์ของโจซังเค
あなたはどこへあれは去年の今頃
คลองโอตารุ เป็นแลนด์มาร์คสำคัญของเกาะ Hokkaido
思いは募る
ชื่นใจจ้ะ14 องศา
あなたと二人
นาฬิกาไอน้ำโบราณ
ตัวใหญ่นะเนี่ยเอากลับบ้านสักตัวไหม
優しい雨の
โอเค
ไอติม Hokkaido จ้ามาเร็วมากินด้วยกัน
เป็นไง
นมสดเนาะ
ลองกินคำสิ
บอกราคาก่อนสี่อันละ
เป็นไง อร่อยครับ
500
โอ้อากาศเย็น 15.1 องศา
หนาวไหมหนาว
優しい雨の祇園町、鴨の流れ
Japanese girl โอ้สวยหันอย่างนั้นแหละ
あなたの姿
โอ้นั่งถ่ายปองเลย
ไหนหันหน้ามองกล้องหน่อย
ตากล้องมันเยอะไปอ่ะพ่อ
恋見つめ合う見つめ合う瞳、あなたと二人おぼろ月夜の清水で初めて触れたあなたの白
ร้านชาบูที่ใหญ่ที่สุด ในซัปโปโร
อร่อยมากมีขาคนยักษ์นะ
อ๋อ
儚い約束、涙に涙に濡れた
ไปไหว้พระค่ะ
あなたと二人。桜散る散る嵐山、何も言わずに別れて、あなたはどこへ。あれは去年の今頃、思いは募る。あなたと二人。
優しい雨の祇園町、鴨の流れに映るあなたの姿。
ดอกจำปาไปบานพิษบอนแตกจอนพิษมองเขาเลยมองบ่เห็นเช่นความหาต้องหาให้เป็นเจ้าเลือกอย่างพิษเส้นเลือกเชื่อใจเขาเจ้าดอกจำปา ให้กลับมาหักเจ้าของ